พี่โอคันนี้มันปิดได้ปะวะ คือมันตามมีน้ำก็พี่โอมาปิดที่หน่อยปิดไม่เป็น
ปิดได้เลย
ปิดฝาโป้งเลยโอม
กูว่ามันแอบมาหลับแน่เลย
ปิดฝาโป้งหน่อย
คุยไอ้ ฝน เพื่อนเก่า
หนูคิดว่ามันหลับ
แต่ฝาโปงรถอะไรเก๋ง
ไม่รู้ป๊าป๊าบอก
เงาวับบิวให้เรียบร้อยนะครับ
โทรศัพท์ของ
วีออสนะรับรถได้เลย เสร็จแล้วนะ รับรถได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เซฟิโล สภาพสุดยอดแห่งปัตตภีโลกนะฮะคันนี้ แถวบ้านเรียกว่าแทบจะปั้นใหม่ทั้งคัน
กดก็ไม่ลงใครใส่ฝาโปรงนะ
ไม่รู้ว่ะเรียกมาดิเรียกมาเก็บงานมันยังอยู่กันนี่ นี่นะครับลอกปะผูก ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้กับรถหนึ่งคันนะครับ ผมทำเกือบปีอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าคันนี้ แต่ดูหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ดูผิวครับ เวลาดูรถเก่าปีเนี่ยเราให้ดูที่ผิว ถ้าได้เปลี่ยนของใหม่หน่อยนะจะดีมากเลย ลูกค้าไม่มี ดูขอบนะครับไม่มีนะครับมายิงอะไรเละๆเทะๆที่นี่นะครับไม่มีนะครับ กริป ถ้ารอได้นะครับ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับรถแบบนี้ ดูล่อง นะ ถอดกล่องทำเดิมเสร็จแล้วนะครับแจ๊ส GE คันนี้มาใส่โบ๊ทวาล์วนะครับฟิวฟิว ลิ้นด้วยหล่อเลยเป็นไง นะครับ เฟียต้าอีโก้บูท ใส่โบ๊ทวาล์วฟิวฟิว อันนี้นัดเก็บสี ใครประกอบคันเซฟิโลดูฝากระโปรงหน่อยปิดยากจัง GK วันนี้เต็มเลย GK เต็มเลยจอดกินพื้นที่ร้านอื่นเข้าไปอีกเนี่ย ไม่เห็นเลย
ถือก่อน
ลอกกระจาย ลูกค้านะครับยาริส เอามาทำสี รถทำสีที่อื่นมาแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้โดนอะไรมา เพราะ กลายเป็นว่าต้องลอก เอ้ยรถคันนี้ทำไมสีมันร่อนงั้นวะ ใครทำยาริสอ่ะ ฮะ ทำไมมันร่อนงั้นอ่ะสี
มันมาไม่ก่อนพี่
คนที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ ไปให้โทรถามลูกค้าที่ว่ารถทำที่ไหนมา ขอข้อมูลอู่เก่าหน่อย ว่าทำอะไรมาทำไมมันร่อน แล้วแคมรี่คันนี้ใกล้เสร็จยัง
ยังพี่ เดี๋ยวพ่นพี่
ฮะ
ทำพื้นเสร็จแล้ว
ทำพื้นเสร็จแล้ว นี่โต๊ะกินเหล้ามึงหน้าตาแปลกๆนะเนี่ย ฮะ ดูมึงตั้งใจแดกเบียร์กันมันแปลกๆนะโต๊ะมึงเนี่ย
ไม่ก็รอตังค์รอเบิกตังค์
เปิด
รอเบิกตังค์
เปิดให้หน่อย
ครับ
นี่ใต้โต๊ะมีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีพี่
ไม่มีด้วย
เปิดดูได้
ไหนเปิดดูดิ
เดี๋ยวโทรศัพท์บังก่อน
แล้วนี่พี่สรุปอย่างกันชนหลังคันเนี้ย
เดี๋ยวเขามาโทรศัพท์
อะไรคันไหน
คันเนี้ย
คันนี้
กันชนหลังมันนะ
มึงตามที่เจ้าหน้าที่ดิ มึงอย่าตามที่กูดิ
เขาก็บอกพี่คุย
ข้างในดิ ก็รู้แล้วก็ให้เขาโทรตามดิ
เอาละ
ว่าลูกค้าจะเอาไงให้โทรตามวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่
ถามทุกวัน
ซิตี้สีน้ำเงิน
ถามทุกวันเลยจนจบอ่ะ
เราจะได้หนาวอันนี้
เขา
ไม่ไม่รู้
มึงไม่ถามอ่ะมึงจะโดนด่า
ถามทุกวันจนจบอ่ะ
ต้องถาม ซิตี้น้ำเงินเปลี่ยนกันชนนะครับที่เอากันชนมาเองนะฮะ นะครับที่โทรมาถามวันนี้นะครับคือกันชนที่เอามาเนี่ย คุณเป็นพลาสติกก็จริงนะครับแต่พลาสติกคุณเนี่ยมันไม่เข้ารูปนะฮะ กำลังปรับผิวแก้ fitting ให้อยู่นะครับ นะฮะไม่งั้นเนี่ยทำออกไปมันจะเป็นคลื่นๆเหมือนพวกที่ร้านอื่นเขาทำเนาะ นะครับ มีแก้ให้แล้วนะ fitting ให้อยู่นะครับซิตี้ นะจ๊ะ ไอ้คันวายแดงชมพูนี่เสร็จยัง ประกอบแล้วนะโอเคจะได้ส่ง นะครับ แล้วก็ วีออสม่วงนะครับ วีออสม่วงทำสีจากเราไปนะครับแล้วก็ จอดรู้สึกจะไปโดนอะไรไม่รู้นะ ทีนี้เนี่ยสีเนี่ยดูแล้วไม่ใสเหมือนเดิมนะครับ สีเป็นด่างๆนะครับ ผมพ่นให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม นะฮะ ผมพ่นให้ใหม่ทั้งคันนะครับที่นี่ไม่ต้องร้องขอนะครับ อ้าวคูเป้เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะที่ลอกสี ตูดเบี้ยวมานะครับคันนี้กำลังพยายามแต่งทรงอยู่นะฮะ อันนี้ก็ช้ำมาเหมือนกันนะครับคูเป้คันนี้ เดี๋ยวจะปั้นให้เป็นดาวนะฮะรอสักครู่ ยาริสคันนี้ที่จอดรอพ่นนานๆนะครับ เตรียมแล้วนะฮะ ทำไรน็อต
พี่ผมจะถามว่าไอเนี่ยไอคำว่าอุปกรณ์แท้เจแปนเนี่ยคือของ
อุปกรณ์แท้เจแปนก็อุปกรณ์เราไงเราใช้แท้อยู่แล้วก็คือโลโก้หน้าเป็นเน็ตไง
โตโยต้านะ โอเค โอเคครับ
โลโก้หน้าเป็นเน็ตไม่ใช่โตต้าคือเป็นเน็ตทั้งหมด ปรีชาสวัสดีครับคุณปรีชา อ้าวล้อของใครนะครับ17ใช่ไหม DRB ยางโตโยทำแดงแก้วอีกชุดหนึ่งเสร็จแล้วนะ อ้าวไม่ได้ออกกล้องซะแล้ว นะครับ อ่ะ โอเคนะแล้วก็ท่อลงเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวดูหน่อย เจอ BRZ เมื่อวานนะซิ่งมากอ้าวเจ้าของใหม่ก็อาจจะสาวซิ่งไงก็เป็นสาวซิ่งนะ ท่อยาริส 1.5 ของลงแล้วนะครับ ใครที่รออยู่มาได้เลยนะครับผม นะฮะ ใส่ท่อคาร์บอน FB ไปเสียงดีมากๆขอบคุณครับ เสียงดีแล้วต้องวิ่งดีด้วยนะครับ นี่ผมให้ดูท่อคาร์บอนผมนิดนึงดีกว่า ตอนนี้รู้สึกคนทำกันออกมาเยอะเกิน นี่นะครับ ท่อคาร์บอนของผมเนี่ยซับในจะเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนปลายนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัววัสดุข้างในจะเป็นเลส304อย่างนี้นะครับจะไม่ใช่ด้านๆเป็นเหล็กพ่นสีนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะลองดู นะครับ คืองาน Akrapovic เนี่ยแท้เนี่ยนะครับ ท่อ Akrapovic แท้คาร์บอนเนี่ยสตาร์ทกันที่150,000นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงจะเป็นของที่ทำขึ้นมานะฮะ มันก็ต้องเป็นงานก็มีหลายเกรดครับ นี่นะฮะซับในมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ รอยเชื่อมเลส304มันจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ นะฮะ นี่ข้างในมันจะมีซับ แล้วก็มันจะเป็นเลสไม่ใช่เหล็กพ่นสีด้านๆนะครับผม นะครับ เราลองไปเช็คราคาดูถ้าเป็นร้านที่ขายปลายคาร์บอนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นร้านที่มีมาตรฐานนะโอ้ราคาแรง แต่ถ้าเป็นร้านที่เอางานปลายคาร์บอนที่เป็นงานจีนแบบถูกๆมาเนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆจุดเปรียบเทียบมันจะมีอยู่เพราะนั้นเนี่ย ก่อนใส่ก็ สาย 4 City ใส่ไปยัง
ใส่แล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จ่ายตังค่าอะไรนะ
จ่ายเลย มีอะไรให้หักบ้างที่จดไว้อะ เพราะวันนั้นไม่ได้หักเลย
หักแต่ประกันสังคมไปรอบที่แล้ว
ไม่ใช่ดิ
อันนั้นรวม โบไม่ได้ส่งเลย
จดไว้อ่ะ ตันมึงประกอบรถเสร็จไหมวันนี้ประกอบอะไรเสร็จบ้าง
ได้ประกอบคันนึงอะแต่ได้รื้อให้
คันฟ้าฟุ้งฟิ้งอ่ะหาลูกค้านะลูกค้าไม่รับ
พี่เกิลด้วย
หรือสวิตช์
ที่สีร่อนอ่ะ
หรือสวิตช์สีเขียวแล้วก็
เร่งหน่อยงานประกอบนะโอ้ช่วยหน่อย
ครับพี่
ให้รู้เล็ดรถออกเยอะๆหน่อย
ใส่ดิฟหลังอะ
ของพี่สิทธิ์ ใครรับพี่สิทธิ์
วันนี้มี All New Yaris นะฮะคันหนึ่งมาทิ้งชุดใหญ่ไฟกระพริบ สั่งของกัน ทะลุทะลวงทะล้นทะลัก ล้อ RPF1 นะครับของใครนะฮะแท้ไม่มาเอาเนี่ย ยกทิ้งแล้วนะ อ้าวแบตจะหมดอีกแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะ อ่ะดูงานกันมาแล้ว ก็ฝากก่อนที่จะไปกันนิดนึงนะฮะ
แต่ว่าไม่
ทำไมอ่ะไม่รวยหรอ เดือนแสนกว่าบาทนั่นนะ
เงินเดือนแสนกว่าบาทนะแต่ว่าแบบทำตัวแบบ
ใครครับ ใครเงินเดือนแสนกว่าบาท
ไม่พี่สาวผมเป็นอัยการแต่ว่าเขาไม่ได้หาเงินกับอัยการนะเขาไปมุ่งมั่นแบบจะทำ
อ๋อ
SME จะทำขายของทางเน็ตทำอะไรเงี้ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่คือวิชาการอยู่ปะ
ตอนเลี้ยวเข้าซอยบ้านกูเห็นตึกเหลืองซ้ายมือนะก็คือ
อ่ะ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปฝากหนึ่งเรื่องคนไทยตอนนี้พวกเรา นะครับ รักพ่ออย่างมีสติ นะครับอย่าลืม นะฮะเราต้องรักและสามัคคีกันรู้รักสามัคคี นะครับ อย่าใช้อารมณ์ เป็นหลัก นะครับ ใช้เหตุและผล ชุดแต่งอามิวจบประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับอามิว370นะ อย่าลืมนะครับ รักพ่ออย่างมีสติ นะครับระวังหน่อยอย่างล่าสุดเรื่อง อีป้าคนบ้าเนาะผมเห็นคลิปวันแรกเนี่ยหน้ากระเด็นเลยหน้าสั่นเลย ผมดูปุ๊บเนี่ยผมก็ลงเลยว่า อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็น แล้วรุ่งขึ้นก็เป็นเรื่องนั้นจริงๆก็คือแกบ้านะครับ คนที่มันเลวเนี่ยคนที่มันไม่หวังดีต่อประเทศนะครับมันอยู่ข้างหลังม่าน เราต้องระวังพวกนั้นให้ดี คนที่ออกมาแบบนี้ มันไม่มีใครกล้าหรอกที่จะมาใส่สร้อยมุกแต่งตัวลายดอกแล้วมานั่งรถเมล์วนรอบเมืองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จำนิดนึง ระวังกันหน่อยนะครับ พวกเราทุกคนต้องรักกันให้มากๆนะครับอย่าลืมผมฝากนะฮะ รักพ่ออย่างมีสตินะครับ อย่าตีกันเราคนไทยด้วยกัน สามัคคีกัน ไม่ว่าจะพวกไหนสีไหน คุณจะมาสลิ่มหรือคุณจะเสื้อแดงคุณจะอะไรจะเหลืองจะแดงตอนนี้นะครับ คุณมีสีเดียวนะครับนะฮะคุณจะต้องเหลือสีเดียวให้ได้ ต้องรักประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับ อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกตอนนี้ หันหน้าเข้าหากัน แล้วผ่านความเศร้านี้ไปด้วยกันนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ มีอะไรก็อย่าลืมนะ inbox มาก็ได้หรือ SMS มานะครับ ไปแล้ว